จะเอาปะล่ะ
นะครับวันนี้ทาง NIMIT KOI FARM เราจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่ๆที่ลงทะเบียนนะครับกระชอนคู่ละห้าร้อยบาท
รอฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ เดี๋ยวเราบอกกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับปลาที่ท่านตักใส่กระแป๋งที่ท่านถืออยู่นะครับตักเสร็จแล้วคัดเลือกกันให้ดีนะครับตรงนั้นหลังจากที่ท่านตัดสินใจแล้วว่าจะเอานะครับให้นำมาใส่ในกระมังของท่านปลาทุกตัวที่ลงมาอยู่ในกระมังของท่านแล้วนะครับจะไม่มีสิทธิ์ทำการเคลื่อนย้ายออกจากกระมังนะครับเพราะฉะนั้นคัดสรรกันให้ดีนะครับ พี่นิมิตฝากมาบอกนะครับว่าตอนนี้นะครับขอให้ทุกท่านชูกระชอนขึ้นนะครับ พร้อมกับสามนิ้วเออไม่ใช่ครับ คนละที่คนละที่ไม่ใช่ครับไม่ใช่หยอกหยอกชูกระชอนขึ้นเหนือหัว ห้า สี่ สามสอง ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกันค่อยๆตักนะครับปลาเรายังมีอีกเยอะมากมายเลยนะฮะ
เครื่องมือที่จะสลีปนะครับ ฉะนั้นนะครับนะครับ จะเห็นได้หน้าบ่อทุกท่านนะครับ จะเขียนว่าสลีปแล้วสลีปแล้วเครื่อง ใจว่า
เฮ้ยเอาวะล่ะของมึงอ่ะ
อย่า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 
เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาเปล่า
มึงไปเป่านกหวีดปิดได้ละ
เอาปะล่ะ เอาเปล่าวะ
เอาดิพี่
เอานะ
สองแรก
เฮ้ย เอาเปล่ามึงอ่ะฮะ
เอาไหมล่ะเอาไหม
เอาปะล่ะ
เอาไหมล่ะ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 
ผัดเปียก เอาเปล่าวะ ไม่เอาครับ จะเอาไหม ขอโทษครับ เอาป่ะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาละ
ฮะ
เอาป่ะ เอาเปล่า
เอาเอาพี่ปลาเอาปลาใช่ไหมพี่
เอาเปล่า เอากี่ตัว
เอาสักสักร้อยตัวพอครับ
ร้อยตัว
ครับผม
ไหนดูดิได้อะไรมามั่งอ่ะเปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อย โอ้โหเฮ้ยเด็ดนี่ว่าเอางี้เดี๋ยวก่อน
ครับผมพี่
แนะนำตัวก่อนเราเป็นใครชื่ออะไรฟาร์มอะไร
ก็สวัสดีครับชื่อไก่นะครับอยู่เป็น Victory Koi House ครับผม
วิกตอรี่หรือวิกตอเรียวิกตอเรียอยู่ที่ไหนพระรามเก้าป่ะ
วิกตอรี่ครับพี่ ไม่ใช่พี่อยุธยาครับ
ไม่ใช่ อ๋ออยุธยาพระรามพระรามเก้านั่นอะไรอาบอบนวด
ครับผม อาบนวดครับครับเดี๋ยวไงฝากเนื้อฝากตัวที่พระรามเก้าด้วยแล้วกันพี่
อ๋อ อ่ะไหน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 โชว์เลยดิโชว์โชว์โชว์ดิโชว์ดิเป็นยังไงมั่งอะไรยังไงไหนตัวไหนชอบตัวไหนมากสุด
ครับผม ก็
นั่งลงนั่งลง
หลักๆก็จะเป็นโคฮากุครับ ที่คัดมาที่ ชอบชอบนะพี่ เป็นตอนๆเนี่ย
อ๋อเน้นปลาเน้นปลา battle นะ
ครับผม
นี่ได้ครบร้อยยัง
อันนี้แปดประมาณเท่าไหร่นะเมื่อกี้แปดสิบแปดสิบตัวแล้วครับ
สามสิบตัว
แปดสิบตัวแล้วครับ
แล้วเรามางานที่นี่ครั้งแรกปะ
มาครั้งแรกเลยครับงานใช่ครับผม
ครั้งแรกเลย นี่คือมาเป็นการคัดปลาเยอะๆครั้งแรกเลยด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับผมเหมือน
ด้วยครั้งแรกเลย
ครับผม
วันนี้เตรียมมากี่แสน
วันนี้ ไม่เท่าไหร่พี่
เอาไม่เท่าไหร่นะ
ครับผม
จะเอาเพิ่มต่อไหม
ก็เดี๋ยวยังมีมีอีกกระมังหนึ่งครับ อันนี้จริงๆมีสองกระมังครับผม
เอาโอเค กำลังดูอยู่เนาะ
กำลังครับผมกำลังดูอยู่
โอเค อ่ะนี่ก็น้องๆจากวิกตอเรียซีเคร็ต
ไม่ใช่พี่
ว่างๆเชิญกันได้ที่พระรามเก้า
ครับผม
ไม่แพงสตาร์ทสี่พันโอเคขอบคุณมากไปแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ ครับพี่
เดินถือกระมังเนี่ยถือกระป๋องถือกระชอนเนี่ยกระชอนก็ยังไม่เปียก
ใจเย็นพี่เล็งอยู่ครับ
นี่คือมาถือมาถือเพื่อให้เขาเก็บภาพแล้วไปบอกเมียว่าคือมามา
ใช่ใช่
ตกลงจะได้ซื้อไหม
นี่ตกลงจะเล่นกันอย่างนี้เลยใช่ไหมพี่
ไม่จะได้ซื้อไหมเนี่ยหรือว่ามา
ซื้อซื้อครับซื้อ
แค่เก็บภาพไปโชว์เมียเฉย
เดินดูก่อนพี่ผมเพิ่งมา
อ๋อเพิ่งมาถึง
ใช่ครับ
เมื่อคืนไปไหนมา
ก็อยู่แถวนี้แหละ
ขับรถมาเดินทางมานี่ยังไม่ได้นอน
ครับผม ยังยังพี่
ก็บอกแล้วว่าอย่าหักโหมมาก
เพลียเลยเนี่ย
กี่ที
หนึ่งสองอ่ะ
แวะปั๊มมานะ
ครับ
อ๋อกินข้าวสองที
ผมไปตักปลาก่อนได้ไหมพี่
เออก็เอาวันนี้วันนี้กลับมาเอาสักกี่ตัว
ก็กะว่าสักครึ่งร้อย
เฮ้ยไหวเหรอ
ฮะ
ผลิตทันเหรอวะ
ทันพี่
น้ำอะนะ
นะทันครับพี่ต้นทันโต้ก็ทันครับ
อ๋อโอเค ได้ได้ได้ก็อ้าวโอเค
โอเคครับ
นี่น้องโต้มาจากสุราษฎร์ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
สุราษฎร์ป่ะวะ
สุราษฎร์พี่
หรือว่ามาจากกรุงเทพ มาจากสุราษฎร์หลายวันแล้ว
มามามาสุราษฎร์ครับ มาวันเดียวครับพี่
อ๋อเพิ่งมาเมื่อวานนี้เลยโอเค
พี่ก็หาเรื่องเรื่อยเลยนะ
ได้
โอเคครับสวัสดีครับ
ให้น้องมันไปคัดปงคัดปลาก่อนป่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มามาจากไหนกันครับเนี่ย
อ๋อมาจากชลบุรีค่ะ
อุ้ยขอโทษครับ มาจากชลบุรีอะฮะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนของชลบุรีฮะ
อยู่ตรงตะเคียนเตี้ยค่ะทางอยู่ตรงช่วงมอเตอร์เวย์ใช่ไหมคะทางขาเข้าพัทยาเลี้ยวซ้ายไประยองอะค่ะ
ตะเคียนเตี้ยนี่คือไม่ใช่ตะเคียนสูงโอ้ย
ไม่ใช่ค่ะเตี้ยค่ะพอดีพอดี
เฮ้ยคนแก่มาป่วนเลยเนี่ยเขากำลังทำงานทำการ
ทำอะไรวะ
เขากำลังสัมภาษณ์อยู่ไม่เห็นเหรอ แล้วนี่เดี๋ยวเล่นล่วงเลย
ค่ะ
นะครับก็แล้ว ได้ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลาคาร์ฟมานานหรือยังครับเนี่ย
ก็ประมาณ เข้าปีที่สามแล้วอะค่ะ
อ๋อเข้าปีที่สามแล้วเหรอครับแล้วตามงานประกวดนี้ได้ไปกันมามั่งไหมฮะ
ค่ะ ยังไม่เคยได้ไปอะ
ใช่ไหมเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยคุ้นหน้าเลย
ค่ะ
นะครับพอมีโอกาสเอาไว้ไปเที่ยวงานประกวดกันบ้าง
อยากไปอยู่ค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้วันนี้กะว่าจะได้สักกี่ตัวครับเนี่ยปลา
สองร้อยตัวค่ะ
สองร้อยตัวนะครับแสดงว่าขายดี
ขายดีสิครับปลาคาร์ฟใครๆก็ชอบค่ะ
อ๋อดีครับดีดีดีแนะนำ ฟาร์มกับทางบ้านหน่อย
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะปุ้ยค่อยเฮาค่ะฟาร์มอยู่ตรงตะเคียนเตี้ยพัทอ่าชลบุรีค่ะขาเข้าพัทยาค่ะตรงแยกซ้ายไประยองอะค่ะช่วงมอเตอร์เวย์อะค่ะ
อ๋อ ครับก็ว่างๆก็แวะไปเที่ยวที่ฟาร์มนะครับแวะไปเที่ยวเฉยๆก็ได้ไม่ต้องซื้อก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ ซื้อซื้อด้วยก็ดีค่ะ
ซื้อด้วยก็ดี
ค่ะ
นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคว่างๆก็มีโอกาสก็แวะๆกันไปนะครับ
ค่ะ
ฟาร์มน้องใหม่ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเปล่า เอาไหม วันนี้ได้ซื้อไหม วันนี้มามาเที่ยวชม
มาเที่ยวชม
มาเที่ยวชมเฉยๆไม่ได้มาซื้อ
ไม่มาซื้อครับมาซื้อ
อ๋อเอาแล้วไม่เห็นตักปลา
ผมให้มือผมไม่ตักอยู่
เอามือไม่มี
มือไม่มี
พิการ <laughs> วันนี้มาเอากี่ตัว
เป็นร้อย
ร้อยระดับผู้ใหญ่โซ่ของสมุทรปราการมาซื้อ สามสี่ ตัวมันไม่ได้ใช่ป่ะ
ผมส่งมือตักไว้
อ๋อส่งลูกชายเว้ยส่งลูกชายไปทำงานเออเข้าท่าดีดีดีฝึกเอาไว้
ฝึกไว้
อ่ะก็ให้ได้ปลาสวยเยอะ ไป สวัสดีครับหลวงพี่สวัสดีครับผมได้ข่าวว่าหลวงพี่นี่คือเป็น บอกไงเนี่ยเจ้าของ วิกตอเรีย
วิกตอรี่ครับ
วิกตอรี่ถ้าวิกตอเรียนั่นมันอะไรเหรอหลวงพี่
เรียนะ
อ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะหลวงพี่นะโอเคกับพงกับพระกูยังไม่เว้นเลยนะเนี่ยพระสงฆ์องค์พระเจ้ามึงก็เล่นเขาไปทั่วเลย
บวชสามเดือนครับ
อ๋อ ครับนี่ก็
ให้เด็กๆดูแลกัน
สิ้นเดือนนี้
ใช่ครับ
อ๋อครับแล้วเป็นมายังไงทำไมหลวงพี่ถึงมาปลาคงปลาคาร์ฟ
อ๋อชอบครับก็ เลี้ยงปลาคาร์ฟนะส่วนตัวนะครับที่ชอบเลี้ยงเพราะว่ามันเหมือนให้ลูกๆผมมีลูกแล้วเนาะ
ครับผม
ให้ลูกๆเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเด็กเป็นเด็กที่มีจิตใจดี
อ๋อโอเคแล้วลูกนี่คือมีช่วงไหนช่วงก่อนบวชหรือว่าบวชแล้วมีครับ
อ๋อลูกมีก่อนแล้ว
อ๋อมีก่อนบวช
มีก่อนแล้วครับ มีก่อนแล้วครับ แล้วก็
นรกจะแดกกระบาลกันวันนี้นะครับ
ก็ก็ถามว่า สนุก
ครับผม
ปลาคาร์ฟสนุก ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ ชอบและดี
แล้วไปไปมามามันอีท่าไหนหลวงพี่
ซึม
ก็เลยมามาทำเป็นธุรกิจเลย
ใช่ครับเพราะว่าตอนสมัยก่อน ต้องบอกว่าตอนที่ยังไม่มีความรู้ผมก็ ดูจาก YouTube ของพี่ครับ
อ๋อขอบพระคุณมากครับหลวงพี่ครับขอบคุณมาก
เพราะว่าของพี่ให้ความรู้เยอะมาก
ครับผม
นะครับน่าติดตาม
ครับ
แล้วก็เป็นเหมือนพูดเป็นกันเองมันไม่ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรต้องวางมาดวางตัวคือเป็นกันเองดีมากแล้วเวลาเราดูเนี่ยมันเพลิน
อ๋อครับ
แล้วมันทำให้เราซึมไปเรื่อยๆดูทุกคลิปดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยตอนนี้ฝังแล้วตอนนี้
อ๋อโอเคครับก็เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องขอบคุณหลวงพี่มากๆเลยนะที่ที่ติดตามพวกเราแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ ในเกี่ยวกับการให้ข้อมูลความรู้เดี๋ยวจะมีออกมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าช่วงนี้แต่ละคนงานเยอะมากก็เลยเบรกมันก็หายไปค่อนข้างนานหน่อย
ขอให้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไป
ครับผมยังไงก็นะครับขอให้กิจการหลวงพี่ก็ไป
ครับขอบคุณครับ
เรื่อยๆนะครับผมครับขอบพระคุณหลวงพี่นะครับ เอาเปล่าอ่ะเอาเปล่า เอาไม่เอาแล้วมาทำไม
ไม่สู้ครับพี่
ไม่ใช่ไม่เอาแล้ว วันนี้มาเอาปลาปะ
เอาครับ
อ่านี่เห็นไหมได้กี่ตัวแล้ว
ได้พอสมควรครับ
ไปพาไปดูหน่อยสิ
ผมไม่ได้เอาปลาพี่ผมครับผม
อ๋อโอเคโอเคพวกมีแผลพวกมีแผล อ่าโอเคไม่เป็นไรก็ พี่ปอน
ครับผม
อ่านี่พี่ปอนฟาร์มอยู่ที่ไหนนะครับ
สวัสดีครับผมเชียงใหม่ครับ
ฟาร์มอยู่ที่เชียงใหม่อยู่แถวไหนของเชียงใหม่เอ่ย
อยู่อำเภอสันป่าตองครับ
สันป่าตองสันป่าตองกับสันป่าคอย
ฮะ สันป่าตองครับออกนอกเมืองประมาณยี่สิบโล
สันป่าตอง อ๋อ
ถ้าสันป่าสันป่าข่อยมันต้อง
แล้วสันกำแพงอ่ะ
สันกำแพง
ไฟมันจะเยอะๆหน่อยสมัยก่อน
ใช่ครับ
มีเก้าอี้หลายๆสีให้เราเลือก
ถนนวัฒนธรรมอะไรเงี้ย อันนั้นกำแพงดิน
อ๋อนั่นกำแพงดินอ๋อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
เมื่อกี้เล่นมุกไปเขางงนิดนึงเฮ้ยคือคนพื้นที่กูยังไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยใช่ไหม
อื มครับ
ตอนนี้ที่ฟาร์มเป็นยังไงบ้างอะ
กำลัง
ก่อสร้าง
สร้างครับผม
ตอนนี้โปรเจกต์ใหม่ที่กำลังเริ่มทำอยู่เนี่ยกี่บอ
ถ้าเสร็จน่าจะประมาณสี่สิบครับ
สี่สิบบอโอ้โหนี่ฟาร์มใหญ่เลยนะ
ครับ เล็กๆครับ
ไม่ไม่เล็กแล้วก็เดี๋ยวนะต้องเอ่อชื่อฟาร์มชื่อ
เชียงใหม่ค่อยฟาร์มครับ
เชียงใหม่ Koi Farm
ครับ
อยู่ที่นี่อีกไหน
อำเภอสันป่าตองครับ
สันป่าตอง
จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อนๆใครว่างนะครับไปเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่ามัวแต่ไปเที่ยวกับธรรมชาติแวะไปที่ฟาร์มเขาด้วย
ครับเดี๋ยวมีร้านกาแฟด้วยครับ
มีร้านกาแฟ
มีเครื่องดื่มด้วยแวะไปเที่ยวกันครับ
อ่าไม่ต้องเสียตังค์นะครับคุณผู้ชมไปกินฟรีเลยปลาไม่ต้องซื้อก็ได้
ยินดีครับ
ยินดีด้วยเป็นไงล่ะนี่
ครับผมเดี๋ยวเก็บตังค์กับพี่ต้นนะครับ
เอ้ยส่งบินมาส่งบินมา
ได้ครับ
ได้โอเค
ยินดีต้อนรับทุกคนครับ
นะฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับเชียงใหม่ Koi Farm อยู่ที่เชียงใหม่นะครับใครว่างๆก็แวะไปเที่ยวไปชมกัน
ได้ ครับผม ได้ครับผมยินดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะขอบคุณมากพี่ปอนขอบคุณมาก เฮ้ยเอาเปล่า
โอ้โหดิพี่มีแต่คนจะจับลงน้ำไม่รู้เป็นอะไรนะตั้งแต่เช้าเนี่ย
เอาเปล่า
เอาดิ
เอาอะไร
หันมาดิ
เอาเปล่า
เอาครับเอาครับ
เอาเอากี่ตัว
เอาไม่ไม่รู้พี่ดูแต่ความสวยไปก่อนถือเยอะอยู่แล้วโอ้โห ปลาสวยขนาดนี้
ใช่ไหมโอ้โห ระดับเสี่ยอุ้มนี่ถ้า
จัดไปเต็มๆครับ
ที่นิมิตฟังไว้นะมันบอกว่ามีไม่ต่ำกว่าห้าร้อยถึงพันตัวรอบนี้
<laughs> ขอเครดิตได้เปล่า
เฮ้ยได้ตัวสบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอก
ครับผม
วันนี้มาดูสายพันธุ์อะไรเป็นหลักอะ
อ่าก็มาดูชวากิลินพี่
ขอโชว่ากิลิน
ชวากิลินแล้วก็ปลาสวยนะพี่ปลาสวยหลายสายพันธุ์เลยครับ
อ่า
ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับงานนี้พลาดครับกับคงกับข้าวอร่อยบรรยากาศดีครับผม
พลาดไหม พลาด อ่า แล้วทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อคืน
หลงนี่เขาปัก จี พี เอส หลงเขาไปทุ่งไร่ทุ่งนามาร้อยกว่ารอบแม่งหลงเฉยเลยลาบในรถ
เออ เออมาใคร
มาน้องชายครับนี่น้องชายเอ็มครับ
แล้วนั่นไงกูว่าแล้วคือที่มันหลงเนี่ยเพราะว่ามันมากับน้องชายถ้ามันมากับเมียเนี่ยมันไม่หลงหรอก
ใช่เปล่า
ใช่สิ
แล้วเราเรามากับใคร
มากับเมียกับลูก กูมาแบบไม่มีหลงเลยกูมาแบบเป๊ะๆเลย
มาในเมื่อคืนเหรอพี่
มาเมื่อคืน
ทำไมล่อจังวักนี้
เฮ้ยธรรมดา
เอาพี่ผมตักปลาก่อนครับ
เฮ้ยไม่ได้คุยกันก่อนดิกูไม่ให้ตักอ่ะไม่เอาเราไม่ไม่กวนมาแล้วเดี๋ยว
ครับ
ฝากหน่อยดิชื่อฟาร์มอะไร
ชื่อฟาร์มพี่ NIMIT KOI FARM ครับ
เฮ้ยเหี้ย
ผมอุ้มครับกาญจนบุรีครับผมหนึ่งเดียวในกาญจนบุรีครับ
กูนึกออกละอันนี้เนี่ยเราอ่ะ ครับ ว่าละ หน้ามันแบบคล้ายๆมึง แล้วนามสกุลก็เหมือนมึง
อ่าฮะ
add friend กูมาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกูยังไม่รับ กูก็
รับด้วยได้โปรดรับผมด้วย
แม่งไข่วะ กูก็นึกแม่งไข่วะ
ผมผมบอกไว้ว่า ผมบอกว่าเฮ้ยมึงไป add friend พี่ไว้ก่อน ถ้าเกิดกูเป็นอะไรตายไปมึงยังไม่สำเร็จวิชามึงทักหาพี่ก่อนเดี๋ยวพี่จะช่วยมึงได้ เนี่ยจำไว้เลยนะครับคนนี้เลยนะครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักหนึ่งว่างๆเดี๋ยวกดรับเลย
ได้ครับพี่
ตอนนี้รู้แล้ว
ได้ครับขอบคุณครับ
เออเป็นพี่
เป็นน้องครับน้อง
เป็นน้อง คนทำไมเป็นพี่หน้าตาดีกว่าทุกคนเลยวะ เฮ้ยเหี้ยเข้าได้โอเคไปไปไม่กวนละไม่กวนละ
เอาไปพี่ครับ
ได้
เอาเปล่า เอาเปล่า
เอาเยอะครับ
เอาเยอะเลยเหรอ กี่ทีละ
เยอะ
วันนี้ได้กี่ตัวแล้วอ่ะ
โอ้รวมๆกับสมาชิกด้วยกันร้อยกว่าตัวพี่
ร้อยกว่าตัว
ครับ
ไหนอะอยู่ไหนอะพาไปดูหน่อยสิ ไม่เอาพาไปดูสิพาไปดูก่อน
อยู่อันสุดท้าย แต่ตอนนี้มาไม่ถึงร้อยกว่าตัว
โอ้ย
โอ้ยมีอะไร อยู่ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ได้
อ๋อ
ได้เท่าไหร่แล้วไม่รู้
นี่นะครับนี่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 มากล้องนี้ก่อนทางนี้พี่
อ่า
พี่นิพนธ์บ้านค่าย
บ้านค่ายครับ
ใช่ไหมพี่ชื่อชื่อใน
ในวงการเหรอ
ในวงการในการธุรกิจ
กันนี้ กันนิพนธ์นิพนธ์บ้านค่ายโคตร
นิพนธ์บ้านค่ายโคยต้องบอกว่าพี่นิพนธ์แม่งคือเป็นพ่อพ่อคุณแม่เจ้าพ่อที่แบบขายอาหารปลาได้เยอะและขายดีมากนะในเมืองไทยคุณผู้ชม ก็ มีอะไรคุยกับทางบ้านหน่อยสิฝากฝังอะไรก็ว่าไป นอกจากอาหารปลาอุปกรณ์ก็ยังมีปลาด้วย
แล้วก็ อ่ามีปลาครับฟาร์มเล็กๆฝากฟาร์มเล็กๆบ้านค่ายมีโอกาสไประยองไปบ้านค่ายแวะกินน้ำกินท่ากันก่อนได้ครับ
ถูกไหม อ่าโอเค
อ่า
ใครแล้วแวะแวะไปหาหลวงปู่ทิมแล้วก็
อ่าวัดบุทิม
เลยไปหาพี่นิพนธ์
อ่าอยู่ใกล้กันนิดเดียวครับไม่เกินสามกิโลจากบ้านผมกับวัดบุทิมครับผม
อ่า ครับ วันนี้ก็มาช็อปปลานะร้อยกว่าตัวนะ
ขอบคุณมากครับ ครับครับ
โอเคขอบคุณมากพี่นิพนธ์ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
กิโลนึง
นะพี่หันมานี่ก่อนหันมาคุยกันก่อน
ครับผม ว่า
นี่ครับพี่อาร์ตพี่อาร์ตแปดพี่อาร์ตค่อยช็อปพี่อาร์ตค่อยค่อยช็อป
เหงื่อแตกนะเหงื่อแตก
ครับมีเจ้าพ่อบ่อยางมา อันไหนนี่ปลาพี่อาร์ตเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะ
นะครับ
หันมาคุยกันก่อนดิพี่
ครับผมจะตักไม่นานยังไม่ครบ
ไม่เป็นไรแป๊บเดียวปลามีอีกเยอะแยะ
อ๋อ
อ่าพี่อาร์ตวันนี้กลับมาเอากี่ตัวเนี่ย
หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยตัว
หนึ่งร้อยตัวเพิ่งได้สามตัว
ครับผม ครับผม
หนึ่งร้อยตัวเพิ่งได้สามตัว
อีกเก้าสิบเจ็ดครับ
แล้วปลาวันนี้เป็นไงบ้างอะพี่
ก็โอเคดีนะ
ปลาโอเคดีใช่ไหม
ครับผมครับ
ครับ
ลวดลายก็โอเคดี
แล้ววันนี้จริงๆแล้วตั้งใจอยากจะมา เอาสายพันธุ์อะไรเป็นหลักเนี่ยพี่
โชว่าครับ
ขอโชว์ว่าเป็นหลักเลยนะพี่แล้วพี่พี่ดูแล้วปลาเป็นยังไงบ้างอะวันนี้
ครับผมกับที่ วันนี้ก็ ต้องลุ้นนะเนาะยังเล็กนิดนึง
อ๋อก็คือเอาไปลุ้นเอาดูอีกทีนึง
ใช่ครับผม
แล้วพี่คาดหวังอะไรกับอนาคตปลาที่พี่มาคัดกันบ้างอะวันนี้
ขายครับตัง
ขายอย่างเดียวนะฮะตังมาอะไรพี่สโลแกนพี่บอกเข้าไป
ฟ้าสวิงครับแน่นอน
ตังมาคว้าสวิงนะฮะอันนี้เป็นเจ้าพ่อเป็นจุดเริ่มต้นของสโลแกนนี้นะตังมาคว้าสวิง
ครับผมครับ ครับผม ครับผม
ก็ วันนี้ดูแล้วปลาสายพันธุ์อะไรที่แบบพี่ happy แล้วถูกใจมากที่สุด
happy นะครับอ่าโชวกิรินครับโชวกิริน
อ๋อเออแต่โชว่ากิรินวันนี้เยอะเนาะ
ถูกใจ ครับผมครับสีค่อนข้างดีเนาะ
โอเค อ่าโอเคครับดูแล้วคือพี่อาร์ตอยากจะคัดปลาแล้วนะครับบอกพวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกถามกูสักทีอ่าโอเคงั้นผมไม่รบกวนแล้วพี่
ครับผม ต่อครับต่อ ครับขอบคุณมากครับครับผมครับ
ครับขอบคุณครับพี่ เอาป่ะ เอานะ เอาโอเคลุย